สวัสดีครับ ผู้ชายขายเหรียญนะครับ มาทำคลิปสั้นๆ ทักทายแล้วก็รีวิวแบ่งปันเหรียญนะครับ วันนี้วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมมีเหรียญสำหรับนักสะสมนะครับ ใครที่ชอบเก็บเหรียญสวยนะครับ เหรียญสภาพดีมาดูคลิปนี้นะครับ แต่ว่าอาจจะมีแบ่งปันแค่ชุดเดียวนะครับ เพราะว่าเหรียญผมมีเหรียญไม่ค่อยจะเยอะนะครับ ช่วงนี้เหรียญเข้าน้อยก็เลยหาเหรียญที่เคยเก็บไว้นำมารีวิวแบ่งปันนะครับ ชุดนี้ขายเหมาเหมือนเช่นเคยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทั้งหมด สิบ เหรียญนะครับ อ่า เดี๋ยว อ่า หาถุงมือสักหน่อยนะครับ อ่า ไม่ต้องก็ได้นะครับ <coughs> เป็นเหรียญ อ่า ผ่านการใช้งานน้อยนะครับ มีเหรียญอะไรบ้างนะครับ อ่า นี่นะครับ มีเหรียญ ห้า บาทเรือหงส์ปี สามศูนย์ สามเหรียญนะครับ ดูสภาพนะครับ ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าเหรียญชุดนี้เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานน้อยนะครับ อ่า เรือหงส์ปี สามศูนย์ นะครับ สามเหรียญ นี่นะครับ อาจจะมีคราบนิดๆหน่อยๆนะครับ คือ คือตามที่แจ้งเลยนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้งานน้อย สามเหรียญนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า นี่นะครับ ห้าบาทเรือหงส์ปี สามศูนย์ สามเหรียญนะครับ ขอบเฟืองก็ยังสวยอยู่นะครับ อ่า นี่นะครับ สามเหรียญนะครับ แล้วก็ผมมีเหรียญตัวติด <coughs> เหรียญตัวติดผลิตน้อยนะครับ สิบ บาทปี สี่หนึ่ง อ่า ขออภัยครับ <coughs> สิบ บาทปี สี่สอง นะครับ สิบ บาทปี สี่สอง หนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็ สิบ บาทปี สามสี่ สองเหรียญนะครับ สภาพนี้จะ อ่า หาเจอค่อนข้างจะยากสักหน่อยนะครับ พบเจอน้อยนะครับ สภาพผ่านการใช้น้อย ใช้งานน้อย โดยเฉพาะปี สามสี่ ที่ ที่เห็นขาแว่นแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ผ่านการใช้งานน้อยนะครับ ปี สี่สอง หนึ่งเหรียญ ปี สามสี่ <coughs> ปี สามสี่ สองเหรียญนะครับ อ่า อีกสามเหรียญนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญ อ่า ที่ไม่ใช่ตัวติดนะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญที่ได้สภาพสวยนะครับ ผ่านการใช้งานน้อย แล้วก็สภาพเก่าเก็บนะครับ ปี สองห้าสี่เจ็ด สองห้าสี่เจ็ด หนึ่งเหรียญนะครับ สองห้าสี่แปด หนึ่งเหรียญนะครับ แสงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแสงสะท้อนนะครับ สี่แปด หนึ่งเหรียญ แล้วก็ปีสี่เก้า อีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญสุดท้ายนะครับเป็นปีพศ สองห้าห้าศูนย์นะครับอันนี้ไม่ไม่ใช่ตัวติดนะครับแต่ว่าเป็นเหรียญที่ได้สภาพค่อนข้างจะดีนะครับ เผื่อว่าใครจะเก็บเอาไปเข้าชุดนะครับ อ่านี่นะครับทั้งหมดสิบเหรียญนะครับห้าบาทเรือหงส์ปีสามศูนย์ สามเหรียญนะครับสิบบาทปีสี่สอง หนึ่งเหรียญสิบบาทปีสามสี่ สองเหรียญแล้วก็สิบบาทปีสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์นะครับ อีก สี่เหรียญนะครับทั้งหมดสิบเหรียญตามที่ผมรีวิวให้ดูนะครับชุดนี้แบ่งปันนะครับ ชุดละสี่ร้อยบาทนะครับรวมจัดส่ง อี เอ็ม เอส นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีเหรียญฝากไว้นะครับต้องการชุดนี้ก็โอนแค่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ฝากเหรียญไว้ได้นะครับส่งพร้อมกับรายการอื่นๆที่ท่านฝากไว้นะครับหรือว่าใครที่สั่งซื้ออ่าส่งสั่งแล้วส่งสั่งแล้วส่งนะครับก็ สี่ร้อยบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบวกค่าจัดส่งห้าสิบ อี เอ็ม เอส นะครับชุดนี้รวมแล้วสิบเหรียญสี่ร้อยบาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะครับก็มีส่งทุกวันนะครับวันนี้ก็มีส่งสามกล่องนะครับ อ่าอันนี้กล่องแรกนะครับ <coughs> อันนี้ก็กล่องที่สองนะครับ ผมผมมีส่งเหรียญทุกวันนะครับ อ่านี่นะครับวันนี้ก็มีจัดส่ง สาม สามกล่องนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้อาจจะ น่าจะจัดส่งวันพรุ่งนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ สอบถามได้นะครับช่องทางการติดต่อติดต่อทาง ไลน์ เท่านั้นนะครับ ไลน์ ไอ ดี Saranrom แปดแปดแปดนะครับใช้สำหรับติดต่อขอซื้อเหรียญนะครับชุดนี้ ผ่านใช้น้อยเก่าเก็บตามคลิปเลยนะครับมีเหรียญตัวติดด้วยนะครับเหรียญ สภาพดีนะครับดีถึงสวยชุดนี้สี่ร้อยบาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะครับ